มาเลยนี่แน่นี่แน่
ได้ออกมาเล่นข้างนอกนี่ก็สนุกดีเหมือนกันนะ
เสียงอะไรเนี่ยพี่ฝน
ฮะอะเดี๋ยวก่อนคอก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 
โอ้โห
อ๋อ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงท้องฉันเอง
จะว่าไปแล้วเล่นมาพักใหญ่แล้วหิวข้าวแล้วเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อพี่ฝนก็หิวข้าวงั้นเอาอย่างนี้เราไปหาของกินข้างในตู้เย็นในบ้านเรามาทำกินกันดีกว่านะ
แต่ว่าอากาศร้อนแบบนี้เพกยังไม่อยากกินข้าวอยากกินเครื่องดื่มอ่ะ
พี่ฝนครับจอร์จหิวน้ำมากเลยครับ
ใช่แล้วหิวน้ำเหมือนกันเอ้านี่มีนมสดเหลืออยู่เดี๋ยวเพกขอกินสักแก้วหนึ่งนะ อืม อร่อย
อร่อยใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วล่ะพี่ฝน
แต่แบบว่าพี่ฝนนะไม่อยากจะกินนมเพียงอย่างเดียวอยากจะกินนมที่แบบว่ามีรสชาติแบบอื่นมั่งอ่ะ
งั้นลองเอาเครื่องปั่นมาปั่นผสมกับน้ำผลไม้ดูดีไหมอ่ะ
โอ้ปั่นผสมกับน้ำผลไม้ได้ที่ไหนกัน
อ้าวแล้วจะปั่นผสมกับอะไรอ่ะ
ถ้าเป็นนมเราก็จะต้องปั่นผสมกับช็อกโกแลตหรือไม่ก็สตรอเบอรี่ไง
อ๋อถ้าอย่างนั้นแล้วก็จะต้องเป็นพวกนี้แน่นอนชานมไข่มุก
โอ้อะเดี๋ยวก่อนช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ไปเกี่ยวอะไรกับชานมไข่มุกแล้ว
ก็มาปั่นรวมกันแล้วมากินกับนมเนี่ยเพียงนึกถึงชานมไข่มุกเลยอ่ะ
ก็น่าอร่อยดีเหมือนกันนะงั้นเอาอย่างนี้วัตถุดิบที่บ้านเราไม่พอที่จะทำชานมไข่มุกเราจะต้องมาซื้อวัตถุดิบเพิ่มเติมก่อนนะ
ฉันอยากกินแบบเนี้ยช็อกโกแลตปั่นนะเนี่ย
อร่อย
บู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 
พี่ฝนครับจอร์จอยากกินรสชาเขียวนะครับ
เจ้าโบอยากกินชานมไข่มุกสูตรดั้งเดิม
สูตรดั้งเดิมอย่างนั้นเหรอเบอ
บูบูบู
จอร์จอยากกินชานมไข่มุกรสชาเขียวส่วนโบอยากกินสูตรดั้งเดิมแล้วนายล่ะพวกปีก
ฉันอยากกินช็อกโกแลตปั่นน่ะ
ช็อกโกแลตปั่นอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วน่าอร่อยออก
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าฉันพอจะมีความคิดอะไรบางอย่างไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทุกคนจะคิดเหมือนฉันหรือเปล่า
พี่ฝนจะทำอะไรเหรอ
ถ้าทุกคนกินหลากหลายเมนูแบบนี้แล้วล่ะก็
แล้วล่ะก็
เราไปปั่นเองแล้วก็เปิดร้านขายไปเลยก็แล้วกัน
โอ้ก็ดีเหมือนกันนะไปปั่นเองเปิดร้านขายเองเนี่ยนะ
<laughs> มาทางนี้แล้วเข้าเราจะต้องมีหลากหลายรสชาติแล้วก็จะต้องมีส่วนผสมหลากหลายแบบด้วยนะ
พี่เอกว่ามาดูที่ร้านขายไอติมดีกว่าเขาน่าจะมีรสชาติเยอะอะ
นี่ไงมีทั้งน้ำผลไม้ปั่นและที่สำคัญพี่ฝนเจอความลับอะไรบางอย่างเป็นรูปไอศครีมด้วยนะ
รูปไอศครีมอย่างนั้นเหรอ
ใช่
เฮ้ยนี่ไงชาเขียวกับชานมมาของโบกับของจอร์ดอะ
นี่ไน่ากินจังมีรสสตรอเบอรี่ของพี่ฝนด้วยนะ
นั่นช็อกโกแลตปั่นของฉันนี่นะ
งั้นเอาอย่างนี้เราเก็บไปให้หมดเลยก็แล้วกัน
ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยพี่ฝนจะเปิดร้านเลยจริงๆเหรอ
ใช่ต้องเปิดร้านแล้วล่ะแบบนี้ต้องเก็บวิปปิ้งครีมไปด้วย
วิปปิ้งครีมก็เก็บไปด้วยเหรอ
ใช่แล้วก็ต้องนี่เลยเขาเรียกว่าอะไรนะซอสช็อกโกแลต
ซอสช็อกโกแลตซอสสตรอเบอรี่เนี่ยนะ
ถูกต้องนี่ที่นี่พี่ฝนเจออะไรบางอย่าง
อันนี้เป็นรูปพิซซ่าแฮะ
ใช่เป็นตัวต่อรูปพิซซ่า
เอาไว้ทำอะไรกันน่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องเก็บไปดู
บูบูบู
พวกปิ๊กบอกว่าไงอย่างนั้นเหรอ
โบบอกว่าเจออะไรก็เก็บไปก่อนนะ
ฮะน่าจะเป็นความลับที่เราอาจจะต้องออกตามหาต่อหรือเปล่า
ว่าแต่ว่าเราจะต้องไปหาไข่มุกที่ไหนอะเอามาใส่อะ
ไข่มุกอย่างนั้นเหรอ
บูบูบู
ไข่มุกนี่เขาทำมาจากแป้งผสมกับน้ำตาลหรือเปล่า
เหรออันนั้นคือแป้งผสมกับน้ำตาลเหรอพี่ฝน
ใช่แล้วที่สำคัญตอนนี้พี่ฝนเจอที่เอาไว้ใส่ตัวต่อรูปพิซซ่ารูปไอศครีมแล้วก็รูปฮอทดอกแล้วล่ะ
จริงด้วยสินะถ้าใส่ลงไปแล้วก็ในตู้นี้จะได้ของมาเพิ่มอ่ะ
ฮะเดี๋ยวก่อน ปุ๊กปิ๊กนายหายไปไหนอะ
ฉันไม่ได้หายไปไหนเดี๋ยวฉันมา
<laughs> นายอยู่ไหนอะ
หยิบของออกมาสิ
หยิบออกมาแล้วได้กล่องของขวัญ
จากนั้นก็เปิดขึ้นมาเลย
เปิดขึ้นมาเลยเอาละ1 2 3ยังไม่เปิด
เปิดได้แล้วพี่ฝนอร่อย
<laughs> ยังไม่เปิดหรอกไว้ลุ้นกันดีกว่าว่าข้างในจะมีอะไร
อันนี้เขาเรียกว่าผ้ากันเปื้อน
ผ้ากันเปื้อนรูปแมวเหมียว
นี่ฉันกลายไปเป็นผ้ากันเปื้อนแล้วไงเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กตกลงว่านายหายไปไหนอ่ะ
ฉันไม่ได้หายไปไหนเดี๋ยวฉันมา
เดี๋ยวนายมาอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
นายแอบอยู่ในตู้หรือเปล่า
เปล่าฉันกำลังไปตามเพื่อนๆมาตอนเนี้ย
ไปตามเพื่อนๆอย่างนั้นเหรอ
หมายความว่าปุ๊กปิ๊กไปช่วยตามเพื่อนๆเวลาที่พี่ฝนจัดร้านเสร็จแล้วแน่เลย
แต่แบบว่านายหายตัวไปในพริบตาเลยนะ
ฉันเป็นแมวอะฉันเก่งอยู่แล้วเรื่องเนี้ย
นายกระโดดหายตัวไปเลยอย่างนั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
โอ้โหดูชุดของพี่ฝนสิ
เดี๋ยวก่อนโบกำลังจะทำอะไรนะ
บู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 
เดี๋ยวพี่เอกดูท่าทางโบเขาน่าจะกำลังหายตัวไปเหมือนกันหรือเปล่า
โบน่าจะไม่หายไปหรอกนะพี่ฝนนะ
ปุ๊กปิ๊กนายกระโดดออกไปตอนไหน เดี๋ยวก่อน
ฮะ
นายมาแล้ว
จริงด้วยปุ๊กปิ๊กกลับมาแล้ว
<laughs> ดีใจจังเลยมาเร็วเข้าตอนนี้เราไม่มีเวลามากแล้วนะเราจะต้องรีบกลับไปจัดร้าน
แล้วพี่ฝนจะจัดร้านเป็นร้านสีแบบไหนอะ
สีชมพู
สีชมพูเหรอ
ใช่สีชมพูเป็นหลักเลย
โอ้แต่พี่เอกว่าให้มีลายไม้สีน้ำตาลหน่อยก็ดีนะ
นี่งานก็จะมีลายไม้เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ข้างๆแล้วก็พื้นเป็นลายหินอ่อนสีชมพู
โอ้โหดู modern ดีมากๆ
แล้วก็มีนี่ด้วยเขาเรียกว่าอะไรเนาะโต๊ะกับเก้าอี้
แล้วนี่ขนของที่ร้านไอติมกับร้านอื่นๆมาเต็มเลยพี่ฝนจะไปวางไว้ตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยวก่อนสิเราจะต้องมีการจัดสถานที่มีชั้นวางของด้วย
ว่าแต่ว่าของที่จะวางนี่จะมีแค่ ชานมไข่มุกจริงๆเหรอ
ไม่ใช่เราก็จะต้องมีท็อปปิ้งอย่างอื่นด้วยไง
โอ้มีโต๊ะสำหรับให้นั่งทานด้วยเหรอเนี่ย
ใช่มีโต๊ะนั่งทานที่ร้านแล้วก็นำกลับบ้านได้ด้วย
รีบๆจัดกันเร็วเข้าสองคนเนี่ยตอนนี้ลูกค้ากำลังเดินทางมาแล้วนะ
จริงเหรอปุ๊กปิ๊กนายไปบอกลูกค้าแล้วอย่างนั้นเหรอ
ฉันไปบอกลูกค้ามาแล้วโดยเฉพาะลูกค้าที่ฉันเพิ่งจะไปเจอเข้ามาเนี่ยนะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ตอนนี้ฉันจะรีบจัดร้านก่อนก็แล้วกัน
พี่ฝนรีบวางอุปกรณ์ข้างบนชั้นก่อนเลยเร็วเข้า
นี่ไงกำลังจัดชั้นอยู่ก็จะมีชานมไข่มุกแล้วก็น้ำผลไม้ปั่นรสชาติต่างๆนะ
บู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 
มีรสช็อกโกแลตรสสตรอเบอรี่รสส้มก็มา
แบบนี้ก็ดีนะเราสามารถเลือกรสชาติแถมเลือกท็อปปิ้งได้ด้วย
ดูเหมือนว่าเราจะไม่ได้ใช้แค่น้ำผลไม้ปั่นอย่างเดียวแล้วล่ะ
ทำไมเหรอพี่ฝน
ตอนนี้เรามีสมูทตี้ด้วยหรือเปล่า
มีทุกอย่างเลยเหรอ
โอ้สุดยอดไปเลยนี่ไงก็จะมีแป้งไว้สำหรับทำชานมไข่มุกแล้วก็มีท็อปปิ้งต่างๆวางไว้ให้ลูกค้าเลือก
ต้องรีบจัดแล้วนะตอนนี้เขามาถึงหน้าร้านละ
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กแป๊บหนึ่งก่อน
เขาบอกว่ามาถึงหน้าร้านแล้ว
จริงเหรอ
จริงสิ
เดี๋ยวก่อนนะ เอาล่ะตอนนี้เรามีร้านที่ดูแบบว่าสวยงามอุปกรณ์พร้อมที่จะขายของแล้วล่ะพวกเรา
เรื่องนั้นก็จริงอยู่ว่าแต่ว่าใครกันนะที่มาถึงหน้าร้านแล้วเนี่ย
พี่ฝนครับจอได้ยินเสียงกดติ้งต่องแล้วล่ะครับ
นั่นไงเขาเดินเข้ามาแล้วอ่ะ
ติ้งต่องสวัสดีครับผมขอชานมไข่มุกรสส้มนะครับ
ได้เลยครับคุณลูกค้านี่ครับชานมไข่มุก
รสชาติชื่นใจมากเลยครับ
บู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 
โอ้อะเดี๋ยวก่อน สวัสดีค่ะต้องการชานมไข่มุกหรือน้ำผลไม้รสชาติไหนดีคะ งั้นคุณใหญ่ขอน้ำผลไม้หรือไม่ก็เป็นชานมไข่มุกรสดั้งเดิมก็แล้วกันค่ะ
นี่เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าฉันอยากได้น้ำสตรอเบอรี่ปั่นนะ
น้ำสตรอเบอรี่ปั่นได้เลยค่ะ
คุกกี้ตรงนั้นน่าอร่อยจังเลยนะเนี่ย
เป็นคุกกี้รสแมวเหมียวแล้วก็เป็นคุกกี้ประจำร้านด้วยนะคะ
พี่ฝนมีน้องเขาเข้ามาซื้อของแหละ
อยากได้ชานมไข่มุกหรือไม่ก็น้ำผลไม้ปั่นที่มีสีม่วงด้วยนะคะ
นี่เลยจ้าน้ำผลไม้ปั่นรวม
อร่อยจังเลยค่ะ
ท่าทางร้านเราจะขายดิบขายดีเลยนะเนี่ย
ใช่ถูกต้องเลยวันแรกก็มีลูกค้ามาซื้ออย่างเยอะว่าแต่เพื่อนๆชอบชานมไข่มุกหรือน้ำผลไม้รสชาติไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะจ๊ะ
บูบูบู